โอเคครับก็ สวัสดี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะฮะก็คลิปนี้เหมือนคลิปที่แล้วนะกิจกรรมเดียวกันขออนุญาต ไม่พูดเหมือนเดิม ว่าคลิปที่แล้วได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วว่าตัวละครอะไรมาบ้างอีเวนต์ทำยังไงบ้างโดยคร่าวๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับที่9 บาท มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ นั่นแหละ ก่อนอื่นครับขอเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นไปนะขออนุญาต ลงแชมเปี้ยนลีกหน่อย โดยเราจะลงทั้งอย่างนี้เลยนะ ไปฮะแชมเปี้ยนลีก ลงแค่ครั้งเดียวนะครับมีเว็บประจำวันนะครับ ตึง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  เอาว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นได้เล่นเป็นคนที่สอง
มีเมียนว่ะ มีเมียน อุ้ยเอาว่า ตัดกลับทั้งคู่เลย
Double 10
เอาว่านิโคโรบินเราจะรอดไหมครับนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตึงตึง ตึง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 
สร้างแลนด์มาร์ค
แบตเตอรี่เราจะมาไหมทุกคนเลย
Double 10
แบตเตอรี่ ฮึบ เอาว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาว่ากูแตกเลยวะเนี่ยแตกเลยวะล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค 5
แตกเลยละกัน นะทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่างเอา 100% อย่างเอา100%แบตเตอรี่มาไหมทุกคน แบตเตอรี่มาได้พอ11ไปได้
สร้างแลนด์มาร์ค
แบตอยู่ตรงนู้นเหรอวะ โอ้โห แตกเลยละกันทั้งนั้นอ่ะ
Double 12
เราต้องลุ้นแบตเตอรี่ให้ออกว่ะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แบตเตอรี่อยู่นี่ คอยส่องอีกทีหนึ่งเข้าคุก
Double 2
ไม่ได้ว่ะ
ตาฉันแล้ว
11
6
6เว้ย แตกเลยแล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โอ้ สกิลมึงออกอย่าง100%นะเพื่อน ออมบวกเท่าไหร่อะเพื่อน บวก1เหรอ ใช่เหรอ
เย้
บวก1เหรอไม่ใช่ละ
ตาฉันแล้ว
ไม่เขาบวก1เราใส่บวกอะไรมา บวก3เท่าไหร่วะ โอเค 12
12
เอาละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จากนั้น สวย
12
จากนั้นยก
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ถอยไปเลย
12
เข้าคุก
ติดคุกลอยฟ้า
อันนี้เป็นแลนด์มาร์กอย่างนะยังใช่ไหม อ๋อเป็นแล้ว
Double 12
ออกไม่เป็น
เย้
กระดาษสปาย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
สวยละ
Double 12
แพ้เลยละกัน <coughs>
3
โอเคแตก เออหือตอนคริสต์มาส
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อีเกือบบ้านเกมดิ โอ้โหถ้ามันจะขนาดนี้นะ เดี๋ยวมาเปิดกันมีกี่ลูกก็ไม่รู้เดี๋ยวมาลงลูกหลักๆก่อน300 100โอเค เดี๋ยวจะดูช่องแป๊บหนึ่งทุกคน ช่องว่างเท่าไหร่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี้จะดูช่อง ว่าง4โลกโอเค เราขอลุ้น300เพชรก่อนแล้วก็สะกดกด100มาอีก3ลูกนะครับ นี่300เอาพักสักพันเพชรสักลูกไป คลิปนี้ก็อุ้ยคุมเต่าสวยคลิปนี้ก็จะไม่มีแบบหน้าปกเหมือนกันนะ ขออภัยนะขี้เกียจทำนะครับนะ ไม่ใช่อันนี้เอานี้ก่อนอันนี้มา3ลูกใช่ไหม ได้อีกลูกนึงโอเค โอเค วันนี้เราก็จะมาเปิด300ก่อนนะฮะ ลุ้นครับว่าพันเพชรไหม ตามปกไหม ไปฮะ โอ้โห300ไม่ขาดไม่เกินโอเค300 100ว่ะ 300เอาว่า100เพชรว่ะ ก็จะการันตีง่ายๆว่าอย่างน้อยก็500เพชรนะ อุ้ย300เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาว่า เฮ้ย3ลูก3ลูกได้เท่าไหร่นะ100 100 300ได้มา500แล้วมันต้องเหลืออีก2ลูกถูกไหม ใช่หรือ2ลูก เฮ้ยได้เกิน100ว่ะ ทุกคนคิดว่าไงอะได้เกิน100อะเกิน100มาลูกนึงอะลูกนี้ว่าไง300สักลูกป่ะเพื่อน300สักลูก100ลูกสุดท้ายขอ300ได้ไหม ชื่นใจหน่อย300 100อุ้ย ที่จริงก็ได้500นะไม่ได้เป็นที่เก้าที่700เฮ้ยก็ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ700เพชรอะ ถือว่าโอเลย โอเคแหละได้เลยแหละ มีอีกไหมวะลูกบาศก์เพชร ไม่น่ามีแล้วน่าจะหมด ตอนแรกนึกว่าจี้เครื่องรางจะมาเนี่ยอุตส่าห์ดองจี้เครื่องรางไว้เพียบเลยเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ทั้งนั้นอะ โอเคเปิดต่อครับ อันนี้รุ่น30 50ใช่ไหม ขอ50ได้ไหม50 30เนี่ย สัก50ได้ไหม50ได้ไหม โอเค ลูกบาทเนี่ยเปิด1เพชรเปิดไป 70,000ก็โอเคนะ ก็มันมาในแจ็คพอตใช่ไหมทุกคนแจ็คพอตใช่ป่ะแต่ว่าแทนที่มาในแจ็คพอตแทนที่มันจะส่ง cover ให้มันบวก5มันไม่ใช่เว้ยเนี่ย บวกแค่1อ่ะเข้าใจป่ะ คือแทนที่มันจะบวก5นะโห เปิดได้เล่นครับ เลือก ดูดีจะได้แขนชาละวันไหมถ้าได้แขนชาละวัน ก็เดี๋ยวทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะเพื่อเปิดหาชาละวันอย่างเดียวแต่ในดีนี้นะถ้าไม่ได้ชาละวันลาก่อน นะครับ โอ้โห มันมีรวมด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดถูกปะ วิโหไม่ใช่นั้นดิ โหลูกบาศก์ทองไอ้บ้า แค่นี้กูก็เปิดไม่ทันอยู่แล้ว ใช่ไหมมันมีเดี๋ยวนะ มีรวมเปล่าวะ รวม อ๋อไม่มีโอเค ลูกบาศก์นี่โคตรเยอะเลย คือเปิดไม่ทันแล้ว โอเค ก็ ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรละ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ